สวัสดีครับ ผมกุลครับจาก Top One Asset ครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ ตัว โฮมออฟฟิศ นะครับทำเลดีในย่านรัตนาธิเบศร์ให้ได้ชมกันนะครับ ออฟฟิศที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ในซอย รัตนาธิเบศร์ 12 นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆนะครับ อยู่ต้นซอยเลยนะครับ แล้วก็เดินไปนิดเดียวนะครับ จากปากซอยเนี่ยก็จะถึงสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับพื้นที่ดินนะครับของ แปลงนี้นะครับจะอยู่ที่ 69 ตารางวานะครับ จะมีสิ่งปลูกสร้างนะครับ จะมี 3 ชั้นนะครับ ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ แล้วก็ชั้น 2 กับชั้น 3 เนี่ยจะเอาไว้ใช้อยู่อาศัยก็ได้นะครับ แล้วหรือว่าจะใช้ทำเป็นตัว โฮมออฟฟิศก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูรายละเอียดด้านบนกันนะครับ แต่เบื้องต้นเดี๋ยวเราพาชมด้านล่างก่อนนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะสามารถจอดรถได้ประมาณ 5 คัน ถ้าเกิดจอดเรียงกันนะ น่าจะจอดได้ประมาณ 5 คันนะครับ แล้วก็ พื้นที่บริเวณที่อยู่ใต้อาคารนะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วสามารถกั้นเป็นห้องได้เลยนะครับ จะใช้ทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้ หรือว่าใช้ทำเป็นร้านกาแฟร้านอาหารก็ได้นะครับ เพราะว่า ทำเลก็ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีที่จอดรถให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าเกิดดูจากโครงสร้างเนี่ยระดับชั้นล่างเนี่ยทำไว้ค่อนข้างสูงนะครับ พอเวลาเรากั้นห้องทำฝ้าอะไรแล้วเนี่ยระดับเนี่ยมันจะไม่ต่ำถ้าเกิดเป็นร้านอาหารก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบสเปซโล่งๆนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดชั้นบนกันนะครับ ก่อนที่จะขึ้นชั้นบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเดินที่ขึ้นจากทางด้านข้างเนาะ จะเป็นบันไดขึ้นไปนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เตรียมเผื่อไว้เป็นพื้นที่สีเขียวนะเผื่อใครจะมาปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ชั้นบนกันแล้วนะครับ ถ้าเกิดมองจากตรงนี้ จะสามารถมองเห็นตัวสถานีรถไฟฟ้าได้เลยนะครับ ศูนย์ราชการนนทบุรีได้เลยนะครับ ต้องบอกว่ามันใกล้มากๆนะครับทำเลดีมากๆนะครับสำหรับตัว ทรัพย์ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกัน ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในกันแล้วนะครับ ก็ พื้นที่ชั้น2นะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นสเปซโล่งๆนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยทางเจ้าของเนี่ยเขาก็มีการมาอยู่อาศัยด้วยนะครับ ก็จะเป็น ด้านบนเป็นพื้นที่อยู่อาศัยก็ได้ หรือว่าใครจะทำเป็นตัวออฟฟิศอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ด้านในเนี่ยก็จะมี เขาเรียกเป็นโซน pantry ก็ได้นะครับเอาไว้ซักผ้ารีดผ้าอะไรตรงนี้หรือว่าทำเป็นครัวอะไรเงี้ยก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เองนะครับจะมีห้องนอนห้องเล็กด้วย1ห้องนะครับแล้วก็มีห้องน้ำนะครับตรงนี้สำหรับชั้นนี้เนี่ย1ห้องนะครับก็ฟังก์ชันก็จะหลวมๆนะครับสามารถทำเป็นโฮมออฟฟิศได้นะครับผมตรงนี้ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูที่ชั้นบนกัน ตัวสิ่งปลูกสร้างเองต้องบอกว่าถือว่าโครงสร้างเนี่ยทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับจะตัวโครงสร้างหลักเนี่ยก็จะเป็นตัว เสาเหล็กคานเหล็กอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระเบื้องอะไรพวกนี้ก็ เดินแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแน่นเลยนะครับโอเคเลยทำมาค่อนข้างดี โอเคขึ้นไปด้านบนกันอ้อก่อนที่จะด้านบนตรงนี้นะครับมีห้องเก็บของใต้บันไดด้วยนะครับ ก็ขนาดพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เก็บของได้เยอะ ในส่วนของตัวชั้น3เองนะครับก็จะมีห้องนอนทั้งหมดเนี่ยอยู่3ห้องนะครับซึ่งทุกห้องนะครับมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับก็จะมีห้องที่1ห้องที่2ห้องที่3เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูห้องที่2กับห้องที่3นะครับผม ก็ในส่วนของตัวห้องนอนห้องที่2นี้นะจะเป็นห้องนอนรองนะครับขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ก็ลงเตียงขนาด5ฟุต6ฟุตได้นะครับแล้วก็มีแอร์ติดให้นะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวก็ถือว่าไซส์ขนาดกำลังดีนะครับอยู่ได้สบายๆนะครับให้ลูกอยู่ก็ได้นะครับหรือจะเป็นเขาเรียกว่าให้ญาติเป็นห้องนอนรับรองอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูห้องนอน ห้องที่1กันนะครับ ห้องนอนห้องนี้นะครับจะเป็นห้องนอน Master Bedroom นะครับก็ขนาดถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นโซนที่เขาเรียกว่า Walk-in closet นะครับที่เตรียม space เอาไว้นะครับขนาดก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ space ของห้องนี้ต้องบอกว่าถือว่าขนาดแบบโอเคเลยนะครับลงเตียง king size ได้สบายๆแล้วก็ตรงนี้เองนะครับ วิวที่เรามองเห็นเนี่ย คือ สถานีรถไฟฟ้าศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับต้องบอกว่า ใกล้มากๆทำเลดีว่าทำเลดีมากๆนะครับถ้าเกิดเราใช้ทำเป็นแบบโฮมออฟฟิศหรือร้านอาหารต่างๆเนี่ยการเดินทางสัญจรอะไรพวกนี้ก็ถือว่าสะดวกมากๆนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนตัวห้องน้ำของห้องนี้กัน ห้องน้ำของตัว Master Bedroom นะครับก็ ไซส์ขนาดกำลังดีนะครับมีกั้นโซนเปียกโซนแห้งให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของสุขภัณฑ์กระเบื้องอะไรต่างๆเนี่ยก็สวยดูดีเลยทีเดียวก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดของตัว โฮมออฟฟิศ นะทำเลดีในซอยรัตนาธิเบศร์ 12 นี้นะครับก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาชมทรัพย์ตัวจริงนะครับว่ามีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับในส่วนของตัวราคาเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ทางด้านใต้คลิปนี้นะครับเพราะว่าเราเผื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตเราจะได้ไม่ต้องมาเขาเรียกมาแก้ในคลิปนะครับก็ไปดูรายละเอียดด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ